กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลย
สวัสดีครับ
นะครับผมอยู่กับผมHuwFu และวันนี้ก็วันศุกร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศุกร์นี้มีเกมเนื้อเรื่องชื่อรายการอะไรมันจะยาวเบอร์นั้นเอาล่ะเราก็มาสานต่อเอาเป็นว่าเกมขอทานเนี่ยเราจะเล่นเป็นเกมเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราก็เล่นมาหลาย part แล้วนะครับเรามาต่อกันเลยว่าเราถึงไหนแล้ว ตอนนี้เราก็ EP ที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมEP ที่แล้วเราจ้างพระราชามานะครับซึ่งพระราชาไม่ต้องจ้างด้วย เข้ามาเอง แล้วตอนนี้ผมก็เก็บเงินได้10 G 785 M
What? What the fuck?
โอ้โหซึ่งเป็นเงินมูลค่าหลายล้านเลยทีเดียวอันดับแรกครับเราต้องอัพ ไอ้นี่เขาเรียกว่าอัพอะไรนะ อัพระดับหัวหน้าขอทานนี่ครับ ป้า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 เงินเยอะครับพอดีตังค์ผมเยอะ โอเคครับ ก็เราสามารถจ้างใครได้อีก พระราชาครับเป็นเวล10แล้วก็ เช็ดเค มนุษย์ต่างดาว <laughs> นี่เราจะต้องชวนมนุษย์ต่างดาวเข้ามาแล้วทุกคนปืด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  อันนี้อสังหานะครับเราสามารถซื้ออสังหาได้ หนึ่งหลังด้วยนะ เป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ยังก่อนดีกว่าผมว่าเรายังไม่ควรซื้อโรงงานศิลปะซื้อได้ไหม ยังซื้อไม่ได้นะครับ โอ้โหทำยังไงถึงจะมีเงินหมื่นล้านในคราวนี้โอ้ให้ตายเถอะซื้อไหมครับซื้อใหม่ ขายแล้วก็ซื้อ 3G ครับ อันนี้สรรพสินค้าซื้อ 1G ว้าวนี่มันห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเนี่ยฉันอยากจะขายน้ำผลไม้อ่ะสัก1 สลึงโอ้โหมันขายถูกไป
Oh my god! Wow!
อะไรอย่างเว้ย มีน้ำหยงน้ำยาเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เฮ้ขอทานสมบัติขอทานสมบัติออกมา 100M ขอทานพระเจ้า เฮ้ยขอทานพระเจ้าว่ะอัญเชิญขอทานพระเจ้า ยังไง เย็ดแค่ ไม่โคตรเท่เลย มันมีขอทานพระเจ้าด้วยเหรอเนี่ยโอ้อะไรกันครับเนี่ยมันโอ้ my god อันนี้คือสัมผัสเพิ่มจำนวนเลเวลอ๋อ มันคืออะไรไม่รู้นะทุกคนผมยังไม่เข้าใจว่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะมันจิ้ม auto เหรอผมว่าเราควรซื้ออสังหาเพิ่มไหมคือตอนนี้เรายังไอ้นี่ไม่ได้เลยอะซื้อไอ้เคียเนี่ยหมื่นล้านอะ ไม่มันต้องขนาดไหนอะขอทานสมบัติปรากฏ 30สีด้านไม่ค่อยดีเลยนะฮะล็อกเกอร์เป็นไรอ่ะเนี่ยพ่อแม่ของแฟนน่ะดิฮะ เขาไม่อนุญาตให้เราคบกันนะเพราะฉันมันจนฉันมันไม่มีอนาคต เขาเลยไม่ชอบฉันฉันมันก็ร้อง ฉันมันก็แค่นักร้องที่ไม่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอ่ะฉันมันต่ำต้อย <laughs> ความสุขของการทำงานชั่วคราว unlock เฮ้ยเป็น story ที่แบบมีปัญหานะครับแล้วก็เราก็เป็นคนเข้าไป ปลอบหรือไอ้นี่เขา เราควรที่จะขายบ้านเดี่ยวแล้วก็ซื้อ 2G ป่ะบ้านเดี่ยวเหมือนกำไรมันน้อยนะผมว่าผมขายบ้านเดี่ยวดีกว่า แล้วก็ ซื้อ ไอ้นี่ดีกว่าโอ้พร้อมส่วนลดค่าเช่าให้บริการเลยนะฮะฉันจะเก็บหอมรอมริบ ซื้ออาคาร5ชั้นนะฮะตอนนี้เป้าหมายเราคือการซื้อมนุษย์ต่างดาวนะฮะซื้อเอเลี่ยนมาช่วยขอทานนะครับ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะผมว่าผมดูโฆษณาช่วยเป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งที่ทำให้เร็วขึ้นเราอาจจะต้อง ซื้ออาคาร10ชั้นน่ะ อาคาร20ชั้นได้แล้วอ่ะเราควรที่จะซื้อ10ชั้นไหม20ชั้นไปเลยก็ได้นะแบบบึ้มเดียวอ่ะคือเรือแบบบึ้มบึ้มอ่ะ พี่ว่านะซื้อ แม่เว้ยซื้อ ถ้าเก็บเงินค่าเช่านะจะจ้างขอทานชั่วคราวได้มากขึ้นโอ้โห ขอทานไม่ธรรมดานะคะ ผมอ่ะ สุดยอดนะขอทานนะ 9แล้วอีกนิดเดียวครับเราก็จะจ้างเอเลี่ยน ซึ่งเป็น quest ของเราวันนี้ปืดปืด โอ้10แล้ว ซื้อได้แล้วครับผมโอ้โหมนุษย์ต่างดาว จ้างมนุษย์ต่างดาวมาเลยฮะมนุษย์ต่างดาวมาทำงานขอทานกับฉันสิฮะ มาเก็บเงินได้เยอะนะจะซื้อถังแก๊สไปอวกาศได้ล่ะ มนุษย์ต่างดาวก็ตอบมาว่าฉันไม่ต้องการเชื้อเพลิงแต่ขอทานคืออะไรหรอ โอ้ขอทานก็คือการยื่นมือออกมาแล้วก็ขอเงินอ่ะ <laughs> แล้ว เอเลี่ยนก็ตอบว่าว้าว มีคนใช้เงินเหรอคนที่โลกใจดีโอเคมีคนจะให้เงินเหรอคนที่โลกใจดีงั้นฉันโอเคฉันทำด้วย What the fuck แล้ว มนุษย์ต่างดาวก็ มาเป็นขอทานด้วย <laughs> โคตรเหี้ยเลยมนุษย์ต่างดาวแม่งก็มาเป็นขอทานด้วยดูมนุษย์ต่างดาวดิ O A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  9 30สีหน้าไม่ดีเลยนะกังวลอะไรเหรอนักเปียโนฮะ อ๋อจะมีคอนเสิร์ตทั่วโลกในเดือนหน้านะฉันต้องการมีส่วนร่วมด้วยแต่ ค่าเช่ามันแพงมากเลยอ่ะปีนี้ก็ร่วมไม่ได้นะ ท้ายที่สุดแล้ว ถนนสายนี้ มีไว้สำหรับคนรวยเท่านั้นแหละฉันไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไร โอ้บอย แกจะเพิ่งอันล็อกโอ้ แกอย่าเพิ่งหมดหวังสิ โอเคครับขอจบเกมนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับเกมขอทานนะครับถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องเหลือหรือ EP ก่อนๆหน้านี้มันเป็นอะไรอะไรเป็นมายังไงก็สามารถกดไปที่ playlist เกมเนื้อเรื่องแล้วก็เลือกดูได้เลยหรือไม่ก็กดตรงตัว i ข้างบนนะครับผมจะขึ้นไปให้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเอาไว้เจอกัน วันศุกร์หน้าสำหรับเกมเนื้อเรื่องนะครับผมบ๊ายบาย